วันนี้หนูจะพาไปซื้อลอตเตอรี่กันจ้าไปดูกัน
Well, that's a million.
ทุกคนเสี่ยงโชคครั้งแรกก็ถูกเลยได้มานี่10 ปอนด์อ้าวอันนี้เปลี่ยนแล้วจ้า เรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้อะไร นี่ เป็นการซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคนะคะ คนไม่ขาดทุนจ้าได้อีกแล้ว10 ปอนด์จ้านี่จ้า ทุกคน เกือบได้แล้ว1ล้าน million เท่ากับ 45 ล้านบาทไทยเลยนะอันเนี้ยค่ะสองตัวป้าฉันได้ล้านล้านล้านปอนด์ได้ 45 ล้านเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเกือบแล้วว่าลอตเตอรี่แล้วค่ะในราคาแค่10 ปอนด์นะคะลุ้น1ล้าน million แต่มันไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเงินกันค่ะ แล้วเราก็จะซื้อใบใหม่ ไปค่ะ Yes, thank you. ไปดูกันค่ะทุกคน วิธีการขึ้นเงินจะเป็นเช่นไรนี่ มีให้เลือกถึงล้านนะคะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แต่แบบที่ห้าหมดทุกคน แบบนี้จะเล่นยากหน่อยมันมี108เลยนะ Yes, I want buy bing, I want buy more number four two.
Two, number four.
Three, four. Okay, four.
So two.
ทุกคนไปค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ ทั้งหมด 4 ใบใบละ 5 ปอนด์ค่ะลุ้น1ล้านหรือมีเงินรางวัลที่ไม่ต้องถึง 1 ล้านก็สามารถรับได้ไปกันเลยค่ะ